เสียบปลั๊กครับ เสียบแล้วครับโอเค อืมวัดอยู่ใกล้ๆครับ ถีบไปตรงไหน คนอื่นอยู่ที่คนอื่นเขาจะถีบครับไม่ใช่ผมครับ ถีบเลยครับ ฉีดเลยครับ โอเคพอหยุด โอเคดึงปลั๊กออกไฟดูดไหม ไฟดูดนะครับโอเคดึงปลั๊กออกเลยครับอ่าพวกเรามาสูดกันนี้ตรงนี้เนี่ยร่มๆครับมาร่มๆ ไม่ คนถีบเลยแต่ไม่ได้ถีบเลย ครับผม ครับผมเชิญด้านนี้เลยครับมา ล่มๆเมื่อกี้มีคนถามผมว่าทำไมต้องให้เจ้าหน้าที่สามท่านนี้ถอดรองเท้า ผมจะเฉลยตอนนี้นะครับถ้าผมไม่ให้ถอดรองเท้าพี่จะเชื่อผมไหมว่าไฟไม่ดูดพี่จะเชื่อผมไหม พี่ไม่เชื่อผมแน่นอนถูกไหมต้องไม่เชื่อผมแน่นอนวิธีการทดลองเมื่อสักครู่นี้ไม่ปลอดภัย ถ้าดูตามหลัก safety ไม่ปลอดภัย แต่ผมต้องทำให้พวกเรามั่นใจว่ามันมันทำได้จริงตอนแรกผมใช้น้ำฉีดก่อนเอาน้ำราดถังเห็นไหมครับก่อนที่ผมจะให้พวกเราฉีดผมว่าเครื่องระเบิดเครื่องนี้ฉีดไปก่อนนะ ถ้าไม่เอาเครื่องระเบิดเครื่องนี้ฉีดสามคนนี้มาอีกสี่ก็ตายสี่ ผมเอาตัวนี้ฉีดกันมันไว้แล้วเห็นไหมเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมครับพวกเราเห็นนะแล้วผมราดครั้งที่สองผมฉีดมันกันอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีตัวนี้ตายครับ ผมสื่อให้รู้ว่าไฟฟ้ากับน้ำเจอกันไม่ได้ ไฟฟ้ากับน้ำเจอกันไม่ได้อย่างร้านแว่นเนี่ยทางแฟนเฮียเขารีบตัดไฟฟ้าเลยนั่นดีมากเพราะเราไม่รู้ต้องใช้น้ำหรือไม่ อย่าลืมนะครับว่าไฟฟ้ากับน้ำเจอกันไม่ได้เจอเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นมีปัญหาขึ้นมาตัดไฟก่อนเลย นะครับเมื่อกี้นี้ให้ถอดรองเท้าผมทดลองฉีดไฟฟ้าหนึ่งแสนโวลต์มาแล้วครับอันนี้ไม่แค่สองร้อยยี่สิบเด็กๆเราทดลองที่หนึ่งร้อย เค วี มาแล้วมั่นใจว่ามันไม่ดูดถึงกล้าให้พวกเราทำไม่งั้นผมก็ไม่กล้าเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับเราดับไฟเคให้ดูดับตัวนี้ให้ดูมันได้ทุกอย่างแล้วมันไม่ฟุ้งด้วยไม่เลอะด้วยเห็นไหมเดี๋ยวสักครู่นึงมันจะหายไปทีนี้เรามาดูความบริสุทธิ์ของน้ำตัวนี้ที่เราทำการฉีดเนี่ยความบริสุทธิ์ของมันเนี่ยเทียบเท่ากับน้ำประปาที่เราใช้กินกันนี่นะครับไม่มีแคดเมียมไม่มีโลหะไม่มีสังกะสี นะครับผมกำลังรอใบอนุญาตฉลากเขียว นะครับกำลังรอใบอนุญาตเท่านั้นเอง นะตอนนี้ทำไมธนาคารเขาใช้กันหมดเลย
แล้วฉีดตัวนี้เข้าไปจะไม่จะไม่ช็อต
ไม่ช็อตถ้ามีตัวนี้ไม่ช็อตยังไงก็ไม่ช็อตเราทดลองที่หนึ่งแสนโวลต์มาแล้ว นี่ไฟฟ้าก็เสียบอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะและไฟวัดไม่ได้ไฟที่ผมเตรียมมาเองด้วย ไฟสองร้อยยี่สิบครับมิเตอร์ก็ขึ้น
นะ
ปกติไม่ได้นะอย่าไปทำเลียนแบบนะครับไม่เอานะถึงตายเลยครับตายนะทำเป็นเล่นไปนะครับ
นิดเดียวก็ตาย
ไม่ได้นะครับไม่ได้
ไอ้เงี้ยแล้วอย่างเคมีนี่ดับไฟฟ้าได้ไหม
เคมีฉีดได้แต่ว่ามันเลอะก็ทำได้
ก็ต้องลาดนะแค่ตีแล้วแฉะก็ไปแล้ว
นะฮะอย่างนี้ใส่รองเท้าอยู่ในน้ำก็อันตรายเหมือนกัน
ได้ไหมพี่ปกติตีแล้วแฉะนี่ก็โดน
ใช่ก็อันตรายเหมือนกัน มันเป็นนั่นนะเพราะตอนทุกบ้านต้องมีสายกราวแม้กระทั่งการติดตั้งเครื่องเครื่องเอ่อทำน้ำร้อน สำคัญนะ เราไม่มีความรู้เรื่องไฟให้ช่างเข้ามาติดให้ ครับไม่งั้นอาบอาบไฟดูดตายเลยนะทำเป็นเล่นไปนะครับเครื่องทำน้ำร้อนนี่ยอมเสียเงินสักห้าร้อยเจ็ดร้อยให้ช่างเข้ามาติดให้ดีกว่าเขาจะมีสายกาวทำอะไรให้เราเราไม่มีความรู้เรื่องไฟไม่รู้เรื่องไฟอย่าไปเล่นกับมันเรามองมันไม่เห็นตัวอันตรายมาก
ถ้าไม่รู้ตีตายอย่างเดียว
ตายอย่างเดียวครับนี่ผมมาสื่อให้พวกเราได้รู้ว่าตอนนี้มันมีของใหม่ๆตรงนี้ขึ้นมาเราจะได้มั่นใจ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับเพราะรบกวนเวลาของเรามาค่อนข้างจะเยอะเพราะทุกคนมีภารกิจจะต้องทำกัน นะครับใครมีคำถามอะไรไหม
เวลาซื้อซื้อที่ไหน
ใช้แทนสีแดงได้เลย
ตอนนี้มาแทนสีแดงครับตอนนี้มาแทนสีแดง
ตัวนี้กันได้หลายอย่าง
แล้วถ้าเกิดถังถังสีแดงมันเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ได้ ไปเติมไม่ได้
ไม่ใช่แบบว่า
ตัวนี้ดับไฟก็ได้เนี่ย
มา turn
ทุกอย่าง
เพื่อ
เอามา turn เอาถังแดงมา
มัน
turn อ่าทำให้ถังเก่า
คือ
จ่ายเพิ่มอีกเยอะไหม
ถังเก่ายี่ห้ออื่นจะมาเปลี่ยนเป็นอ่า
คือถังเนี้ยผมขายอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทแต่ว่าในวันนี้เนี่ยทางเฮียก็ให้ผมมาเนี่ยผมที่แค่ สามพันแปดร้อย เท่านั้นเอง นะฮะคือราคาพิเศษปกติมัน สี่พัน กว่าบาทนะทีนี้ผมว่าวันนี้จะมาเป็นวิทยาทานก็เลยพวกเราได้รู้ว่าเพราะเราเพิ่งเจอเหตุการณ์ตรงนี้มาเนี่ยยังตกใจกันอยู่จะได้มั่นใจ จะได้มั่นใจ
สรุป
ปกตินี่ผมไปสอนแต่เพลอย่างนี้ผมวันหนึ่งหมื่นแปดหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะฮะวันนี้ผมไม่ได้คิดเงินเลยนะบริการให้นะก็ถือว่าเป็นวิทยาทาน นะ
แต่ดีเฮียผมใช้ยี่ห้ออื่น แต่มาใช้ของเขาไม่ได้ใช้นะคือเราเอาไว้เราก็ดูจาก
คือซื้อไว้เนี่ยอย่าได้ใช้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้ต้องใช้ในผลอย่างสิบห้าปีผ่านไปยังใช้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะผมถึงบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวให้คนที่นี่ฉีดแล้วขอขอยืมแล้วกันผมมาคืนให้ นะถ้าเกิดเราของผมฉีดได้เตรียมมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วผมจะไม่ฉีดเองนะให้พวกเราฉีดกันเองผมจะไม่เข้าไปยุ่งเลย นะฮะก็คือให้คุณมั่นใจว่าของที่เรามีอยู่ใช้ได้จริงขอให้มีครับช่วยกันนะครับขอให้เราช่วยกันอย่าตกใจวิ่งหนีอย่างน้อยเราใช้ไม่เป็นบ้านเรามียกออกมาเดี๋ยวคนที่ใช้เป็นไปช่วยไปดับก็ยังดีดีกว่าไม่ไม่เป็นแล้วไม่ทำอะไรเลย
ครับ
นะไม่เอามียกออกมาเราไม่กล้าใช้เราเป็นผู้หญิงไม่กล้าใช้เดี๋ยวคนเป็นเขาใช้เขาฉีดให้ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอย่าลืมว่าถ้าเกิดมันไหม้บ้านเขามันลามมาบ้านเราได้นะบ้านคุณอยู่ตรงข้ามมันก็ไหม้ไปได้นะฮะ มันก็ข้ามไปได้วันนั้นเห็นไหมลมแรงมากเลย สังเกตดูว่าเวลาเกิดไฟไหม้จะมีลมเมื่อกี้ผมบอกว่าไฟกองผมยังไม่ยังไม่สาดน้ำมันเข้าไปลมกำลังหวน ถ้าผมสาดไปผมทนมันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นตรงๆมันจะเลื้อย นะครับมันอาจจะแลบอาจจะขนานมากับพื้นก็ได้เป็นสิบเมตรเลยนะเราเคยทำมาแล้วนะครับแล้วพวกเราไม่มีประสบการณ์ผมไม่ทำบอกเดี๋ยวลองสักครู่หนึ่ง การดับไฟทุกครั้งต้องอยู่ทางด้านเหนือลมย่อตัวให้ต่ำแล้วฉีดเข้าไป นะครับคนที่ได้เห็นผมเชื่อว่าน่าจะมั่นใจขึ้นถ้ามีการทดลองก่อนวันนั้นผมเชื่อว่าไฟผมไม่ได้ใหญ่อย่างนี้แน่ผมเชื่อว่าดับได้แน่นอน นะฮะ ก็ถ้าไม่มีแล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ยอมเอ่อที่สละเวลามาดูการทดลองในวันนี้
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นี่มันดับดับได้หมดเลยได้
ทุกอย่างทุกอย่างฮะทุกอย่างฮะ
สีน้ำเงิน ดับเพลิงเพลิงแก๊สก็ได้หมด
ทุกอย่างครับ
ครบวงจรตัวนี้
ดับได้มากกว่าสีแดงดับได้มากกว่าสีแดง
ถ้าแก่มายัง
แล้วราคาเท่าไหร่
สามพันแปดร้อยบาทปกติมาสี่พันห้าร้อยนะครับ นะฮะ
แล้วเขาจะเขา
ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับถ้าเกิดมีอะไรก็เชิญตามสบายเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ